การเปิดไฟล์ Word จากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วนำไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งแล้วฟอนต์มันเพี้ยนตัวอักษรขยับทำให้จะต้องเสียเวลาในการจัดฟอนต์ใหม่ตลอดนะครับ ทีนี้ผมจะมีวิธีแก้แบบง่ายๆให้เราดูกันครับ วิธีนี้เราเรียกว่าเป็นการฝังฟอนต์ไปกับเอกสารนะครับ ก็คือการ embed font into file นะครับผมกระบวนการนะครับเราเปิดเอกสารที่เราต้องการแล้วเราไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นเราเลื่อนลงมาข้างล่างซ้ายมือดูที่เมนู Option นะครับ พอเราเห็นเมนู Option เสร็จแล้วเราไปดูที่เมนูซ้ายมืออีกครั้งนะครับ ไปที่ Save ไปที่ Save เสร็จมาดูตรงข้างล่างสุดนะครับ เลือก Embed Font into File ไปเลยครับ ทีนี้จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ พอเราโอเคเสร็จแล้วไฟล์เอกสารถูกเซฟ เราสามารถทำการแชร์เอกสารหรืออื่นๆได้นะครับ เพื่อให้คนที่รับเอกสารพอเขาเปิดเสร็จเขาจะได้ฟอนต์ตัวนี้ติดไปด้วยเลยนะครับผม ขั้นตอนคร่าวๆประมาณนี้ครับผม